<laughs> ให้กูทำอะไร แล้วฉันทำอะไรได้ไหม
เออ
ได้เพียงเธอไปได้หรือเปล่า
ฆ่ามันอยู่ ที่บอมเลยนะเว้ย
หากยอมให้ไป
เอ็งมี Twenty Bomb ของคอนคู่เลยนะเว้ย
ห่างใจฉันหรือเธอ
ไอ้ฝั่งนั้นอะแค่ผู้เล่น skin สีทองโง่ จริงสีทองแบบติ๊กอันแรกกดได้ทองเงี้ย เองอะ มีทั้งมีดเลยเว้ยมีทั้งค้อนคู่มีทั้ง Twenty Bomb เลยนะ
เออได้ผมเก่งอยู่แล้ว เริ่มบทเล่น
ว้าวหนึ่งแม็กหนึ่งศพ
ว้าวเขาเปิดเอ็มบอท เวลาผมจะหมดแล้ว
お前はもう死んでいる。
ว้าวเขาเปิดเอ็มบอทแล้ว ตาผมจะหมดแล้ว
อ้าวเชี่ยตายเฉย